ราชบุรีเตรียมยิ้มรับโชค เข้าต่อเนื่อง เจ็ดสิบสอง งวด ล่าสุดเฮลั่น เจ็ดเก้าหกหนึ่ง งวดนี้จัดไปเน้นๆ ชุดเด็ดวัดใหม่สี่หมื่น งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะถือเป็นอีกชุดอีกแนวทางที่เด็ดไม่แพ้ใครเพราะตลอด เจ็ดสิบเจ็ด งวดล่าสุดมีเลขเข้าเกือบทุกงวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวังรีบส่องรีบจัดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับของเลขสายอ่างน้ำมนต์ ก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหู เกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่น ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่น จังหวัดราชบุรี เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ตลอด เจ็ดสิบเจ็ด งวดคือ ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ถึงงวดล่าสุด สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ถือว่ามีเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทุกงวดโดยเฉพาะในงวดล่าสุดที่ถือว่าเด็ดและปังมาก เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นทั้งในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ก็มีคู่ เจ็ดเก้า สุดสวย มีหนำซ้ำคู่ หกหนึ่ง ที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ก็เกาะกลุ่มกันแน่นหนึบ เอาเป็นว่าใครมีดวงจับคู่ถูก ก็คงยิ้มหวานกันต่อเนื่อง แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ทั้งสอง ถือว่าสวยสุดๆ เริ่มต้นที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่จากภาพในมุมมองแรก ก็อาจจับคู่ได้เป็น สามสองแปด หกห้าศูนย์ สามศูนย์ห้า สองแปดเก้า มุมมองที่สองก็อาจจับคู่ได้เป็น สองสาม แปดศูนย์ เก้าห้า สองสามแปด สามแปดศูนย์ ส่วนในมุมมองที่สามก็อาจจับคู่ได้เป็น ศูนย์สองสาม เก้าห้าแปด ต่อเนื่องกันอีกชุดอีกหนึ่งอ่างน้ำมนต์นั่นก็คือ ชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น สี่ห้าแปด สามเก้าหนึ่ง สามเก้าสี่ หนึ่งห้าแปด มุมมองที่สองอาจจับคู่ได้เป็น สามสี่ห้า แปดเก้าหนึ่ง สามเก้าแปด สี่ห้าแปด และในมุมมองที่สามก็อาจจับคู่ได้เป็น สามหนึ่งสี่ เก้าแปดห้า สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากผลงานในงวดก่อนๆตลอด เจ็ดสิบเจ็ด งวด มีเลขเข้าตรงๆไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคน เยี่ยมชมและร่วมทำบุญกับทางวัด เพราะในขณะนี้ช่วงนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งความเชื่อที่คึกคักมาก เพราะในแต่ละวันพระอาจารย์ท่านแทบจะไม่ได้พักกันเลย เพราะสาธุชนคนที่รักและศรัทธา ต่างหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อให้ทางพระอาจารย์องค์ดำท่านเจ้าอาวาสได้ลงนะเจิมฝ่ามือมหาเศรษฐี เพราะเขาบอกว่าปังและเฮงมาก เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าครูค่าใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา และถ้าจะให้ดีถ้ากลัวพลาดจะไม่เจอพระอาจารย์ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเพจของทางวัดกันได้เลยค่ะ ยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงนี้ทางวัดยังมีข่าวดี ขอบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน ในการร่วมสมทบทุนในการสร้างกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถ ทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็สามารถร่วมทำบุญที่วัดกันได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชี หรือสแกน คิว อาร์ Code ของทางวัด ตามที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสจะได้ปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ